คะกับภาพยนตร์เรื่องแรก
บอกเลยว่าตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะคือเอาจริงๆตั้งแต่วันถ่ายเสร็จอะค่ะหนูก็ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ดูคะอยากดูมากๆดูว่าตัวเองตอนนั้นเล่นเป็นยังไงเพราะเรายังไม่เห็น
อืม
cutting สุดท้ายค่ะ
อืมแอบมีโอกาสได้เห็นแบบบางส่วนของหนังเรื่องนี้หรือยังเอ่ย
นิดนึงค่ะตอนที่เราไปอัด
เออ
voice over ค่ะตอนอัด voice over ก็จะมีภาพของซีนนั้นประกอบอยู่ค่ะแล้วก็เราก็จะต้องแบบดูแล้วก็โอเคเอา feeling เข้าไปค่ะก็ สนุกค่ะ
เออนักแสดงแต่ละคนก็แบบว่าโหแบบพี่ชมอะไรอย่างงี้พี่ซันอย่างงี้ค่ะ
เออ
ใช่พี่ชมพี่ซันนี่ทุกคนเลยค่ะทุกคนเก่งมากๆแล้วก็แบบเป็น role model ที่เราดูแล้วแบบเก่งแล้วก็ทำให้เราก็อยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวันตั้งใจทำงานตั้งใจอ่านบทเยอะๆค่ะ
เออ
อืม
ได้วิชาอะไรจากพี่ๆเขาบ้าง
ใช่พี่เขาก็สอนว่าเวลาเล่นนะคะไม่ต้องตามบทเป๊ะก็แค่แบบเข้าไปรู้สึกอะไรก็เล่นเลยค่ะเป็นตัวละครตรงนั้นค่ะ
อืมแสดงว่า character นี้มันก็เป็นตัวเราด้วยส่วนหนึ่งเนาะ
หนูว่าหลังจากอยู่กับนโมมาสักพักอะตอนนี้เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของหนูเลยค่ะหนูก็ซึมซับมาเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ มีอะไรเหมือนกันบ้าง
แต่ก่อนอะหนูมองว่าความแสบอะค่ะ ไม่เหมือนนะคะแต่ตอนเนี้ย ก็เหมือนอยู่ค่ะหนูว่าความแสบแสบซนๆค่ะ
อืม อืมเรามองว่าคนดูเขาจะได้อะไรกับหนังเรื่องนี้บ้างฮะ
อืม มุมมองความรักค่ะ
เออ
หนูว่ามันจะมีอย่างที่หนูเคยพูดครั้งที่แล้วค่ะทีมพี่ซันทีมพี่ชมแล้วก็ทีมน้องเบคค่ะทุกคนจะมีมุมมองความรักที่ไม่เหมือนกันแล้วก็แบบเอ๊ะมันจะสายหรือเปล่ากำลังที่เราจะ save ความรักนี้ค่ะ
อืม อ่ะเบกกี้ฝากนิดนึงจะได้ดูกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อย
<laughs> ตอนนี้ <laughs> ค่ะก็ฝาก
เออ
Long Live Love นะคะ เข้าโรงภาพยนตร์วันที่ 29 June นะคะ ก็จริงๆพวกเราจะได้ดูแล้วนะคะ วันนี้ก็คือตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็รอดูแบบคอมเมนต์จากทุกคนว่าจะเป็นยังไงค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เรื่องแรกของพวกเรา
เออ เอาวันนี้เห็นว่าพี่ฟรีนจะมาดูด้วย
อ๋อหา
ยังไงคะ
พี่ๆเขามาให้กำลังใจค่ะ
เออ
ใช่พี่เขาก็น่าจะอยากดูด้วยค่ะ
เออเขาถึงขั้นต้องเคลียร์คิวมาเพื่อเราเลยไหมจ๊ะงานนี้
ว่างหรือเปล่าคะวันนี้น่าจะว่างค่ะ
<laughs> เออเพราะว่าส่วนมากตอนนี้เป็นงานคู่ซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
เมื่อวานเห็นว่าไปถ่ายไพลอตค่ะ
เออหลายๆคนก็เออช่วงนี้พรีเซนเตอร์ลุมเลยอะไรอย่างงี้
มีบ้างมีบ้างค่ะ
เออ
เข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
เออ
พรีเซนเตอร์รวมแล้วใครเป็นพิธีกรอีเวนต์ลูก
พี่โจเลยค่ะ พี่โจเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะ
วันนี้
เข้าได้เหมือนกันค่ะ
เออ
เอออ่ะดีใจไหมลูกตอนนี้
เอาไง ดีใจไหมเออ
ทุกส่วนของร่างกายเริ่มขายได้แบบ
เออ
เออในหลายๆแบรนด์เลยอย่างเงี้ย
อ่ะ ดีใจค่ะ เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะหนูพร้อมทำงานทุกวันเลยค่ะ
เออเหลืออะไรในตัวที่แบบว่ายังได้อีกบ้างเนี่ยตอนนี้
ลิปสติก
เออ
เออ
ได้นะคะ อะไรอีกอะไรอีก blush blush ก็เข้าได้
เอ
เออ
เออก็ตอนปีนี้ถือเป็นปีทองไปเลยเนาะสำหรับคู่เรา
ใช่ โอ้แต่จริงๆก็เราก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่ support ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่ใช่ปีทองค่ะใช่
เออ
ก็งานเข้ามาได้อีกเรื่อยๆเนาะ
เข้ามาได้เลยค่ะ
อืม
มีเวลานอนใช่ไหมลูกตอนนี้
ไม่มี
ขอถาม
แต่เข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าเราพร้อมลุยอยู่แล้วค่ะ
เออตอนนี้สุขภาพทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างทั้งหนูแล้วก็พี่ฟรีนตอนนี้ดีขึ้นไหม
ขอถามเรื่องสุขภาพ
เรื่องอะไรคะเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะ
สุขภาพ
ดีขึ้นค่ะหนูรู้สึกว่าดีขึ้นทั้งคู่ค่ะ ก็อาจจะมีบางวันที่เหนื่อย หรือปวดตัวหรือปวดหลังหรืออะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานทุกๆวัน เราแค่ต้องหา balance ว่าแบบ หนูว่ารู้สึกว่าพอหนูกลับมาออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้หนูมีแบบ personal trainer ใช่ไหมคะพอหนูกลับมาออกกำลังกายอ่ะมันทำให้หนูแบบ รู้สึก สดใสกับ everything ขึ้นนะคะ
นอนครบ 8 ชั่วโมงไหมลูก
อืม
อ๋อ
นอนไหมดีกว่านอนไหม
ไม่ไม่ค่ะ ที่เคยนอนมาใช่ไหมคะ
พยายามให้กำลังใจกันยังไง
ประมาณ9 9 ก็ได้
อืม
แต่ว่าอันนี้คือวันที่ไม่ทำงานนะคะคือได้ตื่นสายๆนอนดึก
เออ เออ เวลาเหนื่อยให้กำลังใจกันยังไงทั้งคู่
ๆพิมพ์หากันค่ะว่าแบบอาสู้ๆนะวันนี้อย่างเช่น
อืม
วันนี้พี่เขาก็ส่งมาบอกว่าอาสู้ๆนะ เมื่อวานหนูก็ส่งไปบอกว่าอาสู้ๆนะคือมันต่างแบบให้กำลังใจกันเรารู้ว่าแบบเออต่างคนอาจจะต่างเหนื่อยแค่ได้ยินคำว่าสู้ๆนะมันก็ดีใจแล้วค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามเรื่อง fan meet หน่อยเพราะว่าแฟนคลับเวียดนามถามมาจะไปเวียดนามเมื่อไหร่เพราะว่าจะมี
อืม
อ๋อ
โฮจิมินห์แล้วก็ฮานอยด้วย
ไปแน่นอนค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหน <laughs> ใช่ก็รอติดตามนะคะ แต่ว่าไปแน่นอนค่ะ
อืม
มีแผนหลายประเทศไหมลูก
หลายหลายประเทศเลยที่เรายังไม่ cover ค่ะ แต่ว่า มันเหมือนพอเราเจอแบบ งานหรือว่าหนังอะไรเงี้ยที่เข้ามาเราก็ต้อง อาจจะต้องยังไม่ได้ไปค่ะ แต่ว่าถ้ามีช่วงไหนก็ไปแน่นอน
อืม โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ อายืนสวยๆลูก